สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อจ้าที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ ลูกชายเพิ่นป่วยเด้อค่ะ มื้อนี้สามีพาลูกชายเพิ่นไปหาหมอเนาะ แล้วลูกชายเนี่ย เพิ่นยังอยู่ใน cover ประกัน 5,000 ไมล์อยู่เด้อค่ะ เราใช้ไปแค่ 4,400 ไมล์เนาะ แล้วปัญหามีอยู่ว่า ไอ้สัญญาณเครื่องน่ะค่ะ มันเตือนขึ้นมาอยู่หน้าจอเนาะ แล้วทีเนี้ย มันแบบผ่อนลงจั่งซี้แหม ความสปีดอะมันผ่อนลงของมันเองเนาะ แล้วมันหลายครั้งนะคะ สามีเพิ่นก็เลยโทรไปที่ศูนย์ซ่อมรถเนาะ เพิ่นก็บอกว่ารถของเธอน่ะ มันมี cover ประกันเช็คเครื่องฟรีอยู่ มันสิหมดเดือนเมษาปีหน้า ให้เธอฟ้าวเอามาซ่อม สามีก็เลยขอมื้อนัด เขาก็ให้วันนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์เนาะ เอาไปให้เขาตั้งแต่ 7 โมงครึ่ง แล้วเพิ่นก็ไปเฮ็ดงาน เขาซ่อมเสร็จบ่าย 3 นะคะ เพราะว่าเขาขับรถอะออกไปเทสอยู่หลายรอบเนาะ หาปัญหาความบกพร่องของเครื่องนะคะ แล้วสามีก็รายงานปัญหาว่า เจอกระดาษนั่นแหม เจอพลาสติกที่อยู่กลางถนนน่ะ มันสแกนแล้วรถมันสต็อปเลยจั่งซี้แหม เพิ่นก็ขับไปหาปัญหาความบกพร่องของเครื่องเนาะ ให้พวกเรา แล้วทีเนี้ยเพิ่นบอกว่าแบตเตอรี่มันเสื่อมเด้อ แล้วสามีบอกว่าคันซั้นก็เปลี่ยนเลยแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ 300 กว่าเหรียญนะคะ แล้วก็ค่าแรงงานอีก 100 กว่าเหรียญเนาะ แล้วก็ภาษี 44 เหรียญกว่าๆ นะคะ 500 กว่าเหรียญที่สามีเพิ่นจ่ายไปเนาะ มื้อนี้นะคะ ก็ได้ลูกชายกลับมาเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแหน่ โอ้ย ซื้อมาได้ 2 ปีครึ่งนะคะ เป็นรถมือสองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ถูกโฉลกสีถูกใจ ไมล์ใช้ไปแค่ 900 ไมล์เองนะคะ แล้วราคาอยู่ที่เราต้องการเนาะ คือ 28,000 ตัวนี้นะคะพ่อแม่พี่น้อง ทิ้งเพิ่นบ่ลงดอกค่ะนะ หลายๆ คนบอกว่าให้ไปเอาคันใหม่นะคะ ข้อยบ่ได้รวยขนาดนั้น ให้ข้อยยืมเงินพวกเจ้าได้บ่ ข้อยสิไปออกคันใหม่ว่านะ ทิ้งเพิ่นบ่ลงอีหลีดอกพ่อแม่พี่น้อง คันเราใช้รถ เราสิมีความผูกพันกับรถนะคะ แล้วคันเราเห็นจำนวนเงินผ่อนจั่งซี้เนาะ เฮายิ่งมีความเสียดาย มีความประหยัด มีความแบบต้องใช้มันให้คุ้มนะ แม่นบ่ ข้อยเห็นบางคนน่ะ รถเพิ่นพังแล้วพังอีก เพิ่นก็เอาไปซ่อมนะคะ อิหยังหลุด อีนั่นหลุดนะคะ เพิ่นก็เอาไปซ่อม เอาไปเฮ็ดให้มันแบบสภาพ ถึงมันสิบ่ได้คือเดิม แต่ว่ามันก็ยังขับได้เหมือนเดิม จั่งซี้แหมทุกคน อันใดประหยัดประหยัดได้นะคะ ไอ้ผู้ใช้รถนะคะ ทุกวันน่ะ เพิ่นสิรู้จักใจรถ แล้วเพิ่นสิฮักรถนะคะ ไอ้ผู้เพิ่นที่ว่าเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนใหม่จั่งซี้แหม เว้าปานเจ้าของรวย <laughs> แต่สิเปลี่ยนใหม่ก็บ่มีปัญญาไปเปลี่ยนดอกหวานะคะ เพราะว่ารถน่ะ ถึงสิเป็นรถมือสอง เดี๋ยวเนี้ยราคามันก็ขึ้นแล้วนะคะ ถึงเฮาสิได้มา เฮาสิมั่นใจจั่งใดว่ารถมันบ่ป่วยนะ แล้วเฮาสิไปซื้อรถมือหนึ่ง รถมือหนึ่งก็แฮ่งราคาสูงเติบ บัดนี้เฮาก็เอื้อมบ่ถึงนะคะ เฮาหาเช้ากินค่ำเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เฮาบ่ได้รวยนะคะ เฮาสิซ่อมรถ สิเปลี่ยนอะไหล่รถ จนกว่ามันเปลี่ยนบ่ได้พู้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง จนกว่าราคาซ่อมเนี่ย มันส่ำราคาซื้อรถมือสอง หรือซื้อรถคันใหม่จั่งซี้ เฮาจั่งสิมองรถคันใหม่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยนะ เบิ่งเพิ่นยังสภาพดีอยู่นะคะ รถคันนี้ก็ไปซื้อมาจากเท็กซัสพู้นเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไปเอามาไกลเด้อค่ะ แล้วมันเป็นรถของข้อยเด้อค่ะ ในนามของข้อยเนาะ สามีเพิ่นผ่อนให้เด้อค่ะ เอาเบิ่งรถคันขาวนะคะ คันขาวนี่สามีซื้อมาตั้งแต่ปี ค.ศ. 2005 ตอนนี้ 2023 แล้ว คำนวณเอาเด้อค่ะว่ากี่ปี เพิ่นหวงหวง เพิ่นบ่ยอมขายเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นน่ะอยากขายอยู่ แต่เพิ่นก็ขายบ่ลงเด้อค่ะ เพราะว่าเพิ่นใช้มานานจั่งซี้แหม แต่มันก็ยังใช้ได้อยู่เด้พ่อแม่พี่น้อง แต่ว่าขับไปไกลบ่ได้ หม้อน้ำมันสิร้อน ไปเข้าอู่มาแล้วก็สำบายใจเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขับได้คือเก่า ตรงนี้เด้อค่ะ สภาพคือเก่า ฮักหลายกว่าเก่าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องนะ เปลี่ยนแบตเตอรี่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะ เบิ่งนะ สภาพยังคือเก่าอยู่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ขับมันทุกมื้อก็ฮักมันเด้นะ ยิ่งเป็น รถในนามของเจ้าของนี่ โอ้ย ข้อยนี่หวงใด สามีนี่สิเอาไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนี่ย เพิ่นต้องมารายงานข้อยใด ว่าเพิ่นสิเอารถไปเฮ็ดหยัง ว่ารถพังหม้องใด อิหยังจั่งใด แต่เพิ่นเป็นคนจ่ายเงินนะคะ แต่รถคันเนี้ยสามีข้อยขับไปเฮ็ดงานทุกมื้อนะคะ ถ้าเพิ่นไปเฮ็ดอิหยังหรือแบบ มีแบบว่า กับรถ ขูดขีดกับรถน่ะ เพิ่นสิมารายงานข้อยนะคะ เพิ่นสิมาบอกข้อยนะว่ารถมันเป็นจั่งซี้จั่งซี้เด้อ จั่งซี้แหมนะ เพิ่นย้านข้อยเครียดให้ ย้านข้อยสูนให้เพิ่นนะ จั่งใดก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนเด้อค่ะ ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอ รถคันนี้อะสิเป็นชื่อของข้อยแบบเต็มๆ ก็คือว่าหลังจากที่สามีเพิ่นผ่อนหมดแล้วนะคะ เพิ่นถึงจะโอนให้เป็นชื่อของข้อยเนาะ เพราะว่าเพิ่นบอกกับธนาคารว่า ฉันจะผ่อนให้หมด แล้วฉันถึงจะโอนให้เป็นชื่อของเมียฉันนะ เพราะว่าเพิ่นแจ้งธนาคารเข้าไปว่า เมียฉันมีใบขับขี่แล้ว มันต้องมีประกันเนาะทุกคน มันต้องซื้อประกันทุกเดือนน่ะแหมนะ เพิ่นก็ผ่อนงวดรถ แล้วเพิ่นก็ต้องซื้อประกันนำทุกเดือนน่ะแหมทุกคนนะ ตัวเนี้ยแหละนะคะ ธนาคารก็เลยบอกว่า เออ คันซั้นผ่อนหมดแล้วก็ให้เมียเธอมาเซ็นเป็นชื่อ